อีกคือ
เอาอะไรมาให้คะ
เอาแมงโต
เอาอะไรนะ
แมงโต
อะไรคือแมงโต
แตงโม
แตงโมแล้วอยู่กับใครอะ
อยู่กับพ่อแม่
ไม่ตอนเนี้ย
อยู่กับน้อง
น้องชื่อ
น้องชื่อดีดี
ไม่ใช่
น้องชื่อเอจิ
มาลงมาแล้วแล้วเอาพี่วาจับสิ พี่วาจับดิจับจับ หมา ไปใหญ่แล้วหมา โอ้มานี่มานี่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 ที่เขามาอยู่นี่นี่นี่ มาอยู่นี่แล้วแล้ว เราแต่ วันนี้อยู่กับหลานนะคะหลานมาอยู่ด้วยสวัสดีค่ะซีลูก ลูกคะ ไอก่อนก็ได้ไอก่อนมันไม่สุภาพลูก
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับใครลูก
อยู่กับป้าอยู่กับพี่อาย
อยู่กับพี่อายเหรอทำอะไรกัน
เล่น
เมื่อคืนเราไปไหนกัน
ตก นี่คือไปงานไปงานตลาด
ไปงานตลาดงานกาชาดสิลูก
เออจ้าจ้า
พี่น้องเบิ้งมานี่นะอยู่กับหลานเนาะอืมควันอันนี้นะเขาลึกเดี๋ยวสิได้เอาออกหรอก รู้สึกว่ามันจะ พรมนะไหมและอายนะเป็นคนที่แพ้ฝุ่น ตานี่จนเป็นสีแดงๆคันและอายขยี้ขยี้นะคะวันนี้อยู่บ้านเมื่อคืนนี้ไป งานกาชาดมาไปงานกาชาดเราต้องไม่พลาด กับเกาลัดโอ้เห็นป่ะเนี่ย เกาลัดนี่ถ้าไม่ร้อนมันก็จะติดนะคะอันนี้ครึ่งโล ร้อยยี่สิบบาทซื้อมาหนึ่งโลนะคะคนละครึ่งกับพ่อแม่ คนละครึ่งโล อันนี้คือแบบว่ามัน หวานน้อย มันเยอะ ยังไม่ตัดคลิปเลยวันนี้ แล้วก็ตัดมารีวิวก่อน มะพร้าว มะพร้าวหลานคน ปอกให้น้องทีนอันนี้อะไรยี่สิบบาท เครือราชินี ของอำเภอเต่างอยอร่อยนะคะ จะแบ่งกันคนละ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเห็นไหม ข้าวเกรียบ ทัฟเฟิลคันว่าดอกว่า ก็เป็นขนมบ้าบินอันนี้ อร่อยมากเลยนะคะ แบบว่า เถิบมาสิลูก แบบว่าอันนี้เยอะมาก เอวาได้กินยัง ชอบไหมกินไหม
กินแล้วกินของแม่
กินไหม ไม่กินแล้วเหรอ นี่ จะเครื่องมันเยอะ เอาละยี่สิบห้าบาท อร่อยดิ ขนมปัง สี่อันร้อย ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า จับสลากได้ มาม่า สี่ห่อ แล้วก็ได้นมหนึ่งกล่อง ไปงานนี้ต้องได้จับสลากนะคะทุกคน ถ้าไม่ได้จับคือไปไม่ถึงเนาะ ขนมนี้อร่อยนะ เอวาไม่กินเหรอลูก
ได้ได้จ้ะ
เอาไหม เชิญ
แม่หนูกำลังสนุกอันนี้อยู่
ของหนูเหรอ
แม่ไอจีอ่ะ
ไม่เหรอ หมาเขียดไปแล้ว มะพร้าวมันจะถึงมาก มันจะมีไส้มะพร้าวและข้าวโพด แยก แล้วก็ไส้รวมแบบนี้เห็นไหม ถุงไว้ นี่ไงมันอยู่นี่ มันไปเข้าข้างหน้า
มันเข้ายังไง
หนูกับมัน
มันเข้ายังไง
หมา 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 หมามานี่ละ อืม หมามานี่ละเอ้ยหมา หมาหมาอยู่นี่หมาอยู่นี่นั่นนะนั่นนะสวัสดีค่ะก่อนแล้วใครอ่ะจิดูโน่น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 จิเห็นจิไหม จิสวัสดีค่ะนี่จิจิ ใครอ่ะนี่ หวาย สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะแม่แม่ สวัสดีค่ะแม่แม่ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปก่อนไปเฮ็ดเวียกก่อน ทำสะอาดเก็บก่อนไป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 อยู่กับหมาไปหมาไปนอนไปแพงหมาอายกันได้พี่น้องเลย บ่เคยแพงหมาก็แพงหมา ตากผ้าก่อน ฮะ ใครไปละ หมาโค เลิกมาทำงานไหม เลิกมาทำงานไหม ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายมาพูดคุยกับทุกคนทักทายหน่อยหลายคนก็บอกว่าหน้าไอเริ่มเข้าที่แล้ว ก็อาจจะมีช้ำบ้างนิดหน่อยที่เดิมนะคะ เจ็บตาพี่น้องเบิ่งเอาไอไปคุบเกียดยังไม่ได้ตัดคลิปอยู่เกือบแทงหน่อยตายเหลือนิดเดียว ชาวลา โอเคพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเสร็จแล้วบ่นะ เรียบร้อยบ่สิเข้าเมืองได้นี่ บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ ปีนี้เลขออกตั้งแต่ต้นปีเลยศูนย์หก เสร็จเรียบร้อย รายจ่ายแต่ละปีเนาะบ่มีรถและใครแน่เอาบอกคอยขายให้เจ้า รถสวัสดีปีใหม่นะคะ ไปค่ะ แต่งตัวสกอนขอบคุณด้วยนะเด้อ จ้ะไป ต่อภาษีแล้วก็พรบแล้วก็ เอ่อ ประกันนะคะทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันกว่าๆเนาะ โอเคเดี๋ยวแต่งตัว